เอาละครับเรากลับเข้าสู่ในช่วงที่สามนะครับช่วงของโฮบอลเหนืออีกช่วงหนึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องของการ Preview
ครับ
เกมการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเท่าที่เราไปเช็คใน เพจของไทยลีกล่าสุดครับ ตอนนี้สรุปแล้วว่าเมื่อขึ้นไปเมื่อสักประมาณสิบนาทีที่แล้วนะฮะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีการเลื่อนชัดเจนละสามคู่
อีกแล้วเหรอ
สำหรับไทยลีกไทยลีกสามเอ้ยไทยลีกหนึ่งนะครับ
ครับ ไทยลีกหนึ่งไทยลีกหนึ่ง
นะครับนั่นก็คือคู่ที่เราทราบมาก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของบุรีรัมย์นะ
ครับ
บุรีรัมย์เยือนโพลิสนี่เลื่อนนะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นเกมเชียงใหม่ยูกับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อันนี้ก็เลื่อนเหมือนกันนะครับโอเคเรารายการเราสดทุกอย่างครับสดได้เต็มที่เลยฮะ
ครับ กินน้ำยังสดครับ
ได้เลยครับได้เลยนะครับแล้วก็ อีกเกมอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็เลื่อนการแข่งขันในเกมที่พบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ด
เลื่อน ครับ เลือดลูกเดียวเขียวลูกพ่อครับ
นะครับสามคู่แล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งในเพจ ที่เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนะเขาบอกว่า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่ทวีความรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่ทำให้มีคำสั่งจากหน่วยงานภาครัฐเรื่องความปลอดภัยและการป้องกันการแพร่ระบาดและจำนวนผู้ติดเชื้อในหลายพื้นที่อันมีผลต่อการจัดการ ของสโมสรอาชีพหลายสโมสร
ครับ
ตามที่ประกาศจากไทยลีกไปในช่วงเย็นที่ผ่านมาไทยลีกขอแจ้งโปรแกรมล่าสุด นะครับอันนี้คือมีการอัปเดตแล้วก็เขาบอกด้วยครับว่าติดตามข้อมูลข่าวสารการประกาศจากไทยลีกได้ที่เพจอย่างเป็นทางการหรือทางเว็บไซต์ของไทยลีกเท่านั้น
อือฮึ
นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีอีกนะ
คุณหนึ่ง
ครับ
เอ่อที่ผ่านมาคุณได้ดูถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกไหม
ได้ดูครับได้ดู
มีคนดูไหม
มีดิ
อ่าขนาดเขาระบาดเยอะกว่าเราเองนะ โอไมครอนน่ะ
<laughs> ก็เข้าใจเข้าใจ
เออ
ไม่
แล้วเมืองไทยอะไร
คือนายกนาย นายกอังกฤษไม่ปิดประเทศนะเขาบอกเลยนะ
เออไม่ปิดเขา
นายกนายกอังกฤษบอกเลยนะว่าเราต้องอยู่กับมัน
เออเราต้องอยู่มันหนึ่ง
เราต้อง เราต้องเราต้องเราต้องหาทางกับมัน
และอีกอย่างหนึ่งในเมื่อ ข้อมูลอะไรเข้ามาทุกอย่างแล้วว่าโอมิครอนเนี่ย
ไม่รุนแรงอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รุนแรงยิ่งคนฉีดวัคซีนสองเข็มขึ้นไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เออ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 
จะไม่มีผลเลยใช่ไหม
อ๋อ เออเออ
ในเมื่อแบบนี้
เออเออ
ปิดเพื่อเพื่อทำลายเศรษฐกิจตัวเอง
โอเคโอเค
เพื่อทุกอย่างหยุดชะงัก
โอเคฮะโอเค
แบบนี้เหรอ
เออนั่นแหละนะ
โอ้
อ่านะมันมันมันก็ ก็ก็อย่างที่บอกฮะถ้าตามตามตามกติกาเนาะที่เขาประกาศมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ในกรณีของ
อ่าฮะ ครับ
ที สอง นี่เราพยายามจะเช็คอยู่เหมือนกันว่าจะมีอะไรเลื่อนหรือเปล่านะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลยังไงก็แจ้งเรามาได้แล้วกันแล้วก็ใครอยากจะร่วมสนุกกับการทายผลก็ยังทายเข้ามาดูนะครับยังทายมาได้อยู่นะ
อย่าลืม นะครับ อันนี้คือเสื้อที่แจกจาก
แพร่อุดรแพร่อุดรมองยังไงเกมคู่นี้นะครับ
ซีต้าเจอร์ซี่
อ่านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
นะครับ
เกมโปรแกรมแล้วกันเอาแต่เท่าที่ถ้าดูจากที่เขาประกาศมาเนี่ยเราก็จะดูโปรแกรมที่เหลือแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะโปรแกรมที่เหลือเนี่ยก็คือที่จะมีแข่งขันได้นะครับในเกมวันเสาร์
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเกมระหว่างราชบุรีกับ บี จี ประทุม
ครับ
นะครับอันดับสิบเอ็ดเจออันดับห้าซึ่ง บี จี ก็ดูเหมือนว่าจะสวมเสื้อสีเขียวเป็น third kit
อ้าวทำไมอ่ะ
ลงสนามในเกมนี้เลยเป็นการเป็นการโชว์เสื้อใหม่
เออ แปลก
ของเขาเองเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเป็น Green for Glory ฮะ
เขาไม่ใช้เสื้อสีประจำคือสีน้ำเงินเหรอ
ไม่ไม่เขาบอกนัดนี้เขาจะให้สีเขียวเขาประกาศแล้วนะครับไม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมแล้วเขาเจ็บนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มีการดึงตัวฟาฮัดไปอยู่กลับไปนะครับ
ครับ
ไม่รู้จะได้ลงเป็นเหมือนเป็นมือรองเนาะเป็นเป็นเป็นตัวที่จะคอยดูแล้วกันจะไปเยือนราชบุรีซึ่งราชบุรีเองเนี่ยนะครับราชบุรีมิตรผลเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะให้สนามเมืองกาญจน์ใช้
ครับ
<laughs> ด้วยเหมือนกันคือตัวเองเตะวันเสาร์
ฮะ
เมืองกาญจน์ตอนนี้สนามสนามกลีบบัวมีปัญหา
เตะวันอาทิตย์ อ่า มีปัญหา
ไม่สามารถเตะได้เพราะว่าเขาจะไว้ไม่ไม่ไม่ใช่เขาจะนี่คุณนี่เขาเอาไว้แข่งไอ้ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลแห่งเยาวชนแห่งชาติของเขานี่แหละ
ไม่จ่ายตังค์เหรอ <laughs> ครับครับ
นะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้สนามกลีบบัวได้ก็เลยดูเหมือนจะมาลงตัวใช้ที่ราชบุรีมิตรผลไปนะครับ
อ๋อ นึกว่าแปะค่าสนาม
<laughs> ไม่ใช่ นะครับแล้วก็ในส่วนของราชบุรีเองนะครับ ที่ได้มาก็คือมีสองตัวจากสุพรรณนะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีสองตัวใหม่ที่ได้มาก็มีกัปตันทีมชาติจอร์แดนด้วยอ่ะ
ครับ
เออนี่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับทางด้านของราชบุรีนะครับอ่ะอันนี้ก็คือโปรแกรมที่ได้เตะแล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ยังไม่เลื่อนก็คือสมุทรปราการซิตี้พบกับหนองบัวพิชยะ
ครับ
อ่านะครับอันนี้เป็นโปรแกรมวันเสาร์นะครับที่มี
ส่วนวันอาทิตย์
ที่มีแข่งขันส่วนวันอาทิตย์นะครับสำหรับในส่วนของไทยลีกหนึ่งแน่นอนครับก็ต้องโฟกัสไปที่บิ๊กแมตช์ชลบุรีพบเมืองทอง
คู่กัด
คู่นี้เนี่ยปรับเวลาจากสิบเก้าเป็นสิบแปด จากเดิมเนี่ยเตะสิบเก้านาฬิกา
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยฝ่ายจัดขยับเป็นสิบแปดนาฬิกา นะครับอันนี้
หนีโควิด
น่า <laughs> น่าจะเพราะว่าโควิดจะไม่ออกตอนสามทุ่ม
อ๋อเหรอ
ถุย <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
นะครับ นะครับถึงที่เขาบอกไม่ make sense ไงร้านเหล้าปิดสิบเอ็ดโมงเพราะฉะนั้นหลังสิบเอ็ดโมงนี่คือโควิดพัก
เออ โควิดพักไงเออ
อ๋อเหรอฮะอ่าโอเคนะครับอ่ะส่วนท่าเรือ
ครับ
ท่าเรือเจอ True Bangkok นี่เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะฮะยังเตะเวลาเดิมครับ
ครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอันดับสี่เจออันดับสองนะครับส่วนโปรแกรมที่ยังไม่เลื่อนอีกคู่หนึ่งก็คือทางด้านของ พี ที ที ประจวบนะครับซึ่งก็เสริมแหลกเหมือนกันนะฮะเสริมมาเก้าคนนะครับ
เจอจงอางเพลิง
กลัวตกชั้นเจอกับเอ่อใช่ขอนแก่น
ขอนแก่น
นะอันนี้คือโปรแกรมของไทยลีกหนึ่งที่จะเตะในสุดสัปดาห์นี้เป็นการกลับมาแข่งขันเพราะนั้น
ครับ
ทีมเหนือเราทั้งสองทีมบ่ได้เตะ
ครับ ก็ดีครับ ได้พักร่างกายได้สดๆนะฮะ
<laughs> มันพักมานานแล้วไง
เออ อยากพักอีกอ่ะ
<laughs> อยากพักอีกใช่ไหม
<laughs> อยากพักอีก
โอเค
ให้ได้คือตัวที่เสริมมาจะได้เข้าขาจะได้จูนกันติดไง
เอาเอา เอาเอาคิงว่า
เออ
เอาคิงว่า
จะได้จูนกันติดไงคนหนึ่ง
ไม่ไม่หรือยืดยืดเวลาให้อยู่ในไทยหนึ่งอีกสักหน่อย
ใช่ อย่างน้อยอยู่ไทยอีกหนึ่งต่ออีกหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เอาดิ
โอ้ยตายละ
<chuckles>
ผู้บริหารทีมฟังอยู่นี่คงโกรธเราน่าดู อ่ะทีนี้ไปที่ ที สอง นะโปรแกรม
ครับ
ที สอง เลยนะครับ ที สอง เองกับภาพรวมสำหรับการแข่งขันก็ดูเหมือนว่าอย่างที่เราคุยให้ฟังนะว่าตลาดซื้อขายนักเตะที่เราคุยเฉพาะในส่วนของโซนเหนือเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าส่วนใหญ่โซนเหนือห้าทีมเนี่ยมีถึงสี่ทีมที่ได้ลุ้นขึ้นชั้นไง
ใช่
เพราะฉะนั้นถึงเสริมได้น่าสนุกมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรมการแข่งขันเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าการออกสตาร์ทมาสำหรับในส่วนของ ที สอง โซนเหนือเราเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีโปรแกรมวันเสาร์สองคู่นะครับ
อ่ะ กระตุกเป็นช่วงๆเหรอไกด์
นะครับ <laughs> นะครับอ๋อกระตุกเป็นช่วงๆเลยฮะอาจจะต้องดูที่เน็ตตัวเองด้วยเนาะอันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูหน่อยแล้วกันเอ่อแต่ในส่วนของเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่มีเรื่องของการเลื่อนของทีม
ครับ ครับ จากทีสองครับ
ที สองนะผมผมดูในเพจยังไม่มียังไม่เห็นนะครับ
ยังไม่มี ยังไม่มีข่าวของทีสองว่าเลื่อนนะครับ
อ่านี้ทีนี้เราดูโปรแกรมแล้วกันนะครับเพราะว่าการออกสตาร์ทของเลขสองเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้คุณโหน่ง
ครับ
คือ ที สอง เนี่ยถ้าภาษาเหนือก็คือกึ่งกลางอามะเนาะ
ครับ
นะครับหลายทีมคงไม่อยากหล่นชั้นไปเล่น ที สาม
ใช่
ในขณะเดียวกันเองเนี่ยไอ้พวกที่อยู่โซนที่มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นชั้นเนี่ย
ก็อยากจะขึ้น
ก็อยากจะขึ้นใจจะขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนุกในเลขสองมันจะอยู่ตรงนี้ไง
ฮะใช่
เพราะถ้าถ้าดูจากการเสริมตัวเนี่ยผมว่าไม่ใช่ว่าทีมที่ลุ้นหนีตายเขาไม่เสริมนะ
ฮะ
เขาก็เสริมนะ
เสริมดิ
เพราะนั้นมันจะทำให้ไอ้ทีมที่อยากขึ้นชั้นก็จะเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยดิเอเอถ้าเกิดตกมาอยู่ที่สามเนี่ยจะขึ้นที่สองก็เหนื่อยนะ
ก็ถูกไงเพราะนั้นไอ้ที่อยากไอ้ที่จ่อๆจะตกก็พยายามดิ้นรนเต็มที่
ครับ
นะเดี๋ยวดูนี่คือสิ่งที่น่าสนใจในขณะที่กลุ่มที่จะต้องลุ้นขึ้นชั้นนี่ก็เสริมแหลกเหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยทีมโซนเหนือเราถึงสี่ทีมเนี่ยที่ใส่กันขนาดนั้นนะนะ
ฮะใช่
อ่ะมาดูโปรแกรมดูนะครับวันเสาร์พรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกามาเลยคุณโหนง
ครับ วันเสาร์
ลำพูนวอริเออร์
ลำพูนวอริเออร์จะพบกับคัสตอมราชกระบังยูไนเต็ด
เอาละสิ
นะครับ ที่สนามแม่กวงสเตเดียม
ถูกต้องนะครับซึ่งการเสริมเข้ามาน่าสนใจของลำพูนวอริเออร์
นะครับ ครับ
น่าจะเข้ามาเติมจุดที่ดูเหมือนว่าจะขาดหายสิ่งที่ดูแล้วว่าเลกแรกเนี่ยมีอะไรเป็นจุดบกพร่อง
ครับ
ตรงเนี้ยสตาฟทำงานก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบูดูมสตาฟใช่ไหมตอนนี้ทำบูนประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่
มีวันเดอร์แลกับทางด้านของโค้ชปอนเนาะ
ฮะ
ทำงานจอยกันนะ
ประธานฝ่ายเทคนิคครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะทำให้เกิดสมดุลของการบริหารทีมแล้วล่ะเนาะผมดูอย่างนั้นนะครับแล้วก็ลำพูนเองเนี่ยจริงๆก่อนจบเลกแรกเนี่ยสิบเอ็ดเกมติดเลยนะที่ไม่แพ้ใครอะ
ครับ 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 ใช่
นะอาจจะเสมอมากไปนิดนึงเพราะว่าจากสิบเอ็ดเกมเสมอถึงห้าเกม
ฮะ
นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนที่จะจบเลกเนี่ยสองเกมชนะแบบไม่เสียประตูทั้งสองเกม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการเข้ามาของนักเตะใหม่น่าสนใจกับการที่ต้องเจอกับคัสตอมลาดกระบังซึ่งดูเหมือนว่าคัสตอมเองก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างของทีม
ตอนแรกแรงนะ
<laughs> นั่นแหละช่วงแรกๆนะ
นะฮะ มาอัดใช่ไหม เอฟ ซี คาบ้าน
เออ
นะครับแต่หลังจากนั้นก็เริ่มล่วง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 
นะ อืม
แล้วไม่รู้มาเสริมเสริมอะไรมาเยอะไหม
คือคือมีมีในส่วนของตัว คัสตอมลาดกระบังเองเนี่ยดูแล้ว ยังไม่ใช่ตัวจับจ้าบเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าที่ได้มาอย่าง
ครับ ก็ขอให้อยู่รอดนะนะ
กิติภพ ซึ่งก็วัยสามสิบเอ็ดแล้วอ่ะนะ
ครับ
แล้วที่น่าสนใจก็คือด้วยความที่เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กับท่าเรือไง
ครับ
นั้นเขาก็เลยนักเตะได้นักเตะท่าเรือมาช่วยประคองทีมสามสี่
อ่าฮะ
คนด้วยกัน
พันธมิตรกับท่าเรืออือฮึ
อาอาจจะเป็นตัวแปรของท่าเรือนั่นแหละนะแต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยมาเล่นทีสองก็ยังพอประคองทีมได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกคนนึงก็คือ คนที
ไม่เอาคู่แฝดมามามา
่ โจโจโฮจูที่ย้ายจากน่าจะสุพรรณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ยมาอยู่กับมาอยู่กับทางด้านของคัสตอมคนนี้ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คัสตอมต้องมาเจอกับลำพูนซึ่งในเกมแรกที่เจอกันเนี่ยตอนนั้นลำพูนไปเยือนปรากฏว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ทางด้านของอาลียิงได้ด้วยในเกมนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอเรียกว่ายิงแป๊บหนึ่งก็โดนตีเสมอเลย
ครับ
นะครับครึ่งหลังก็ไม่มีอะไรกันเพราะว่าจบครึ่งแรกเออจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับนั่นคือเกมคู่แรกเออเกมนัดแรกที่เจอกันของคู่นี้คุณมองแล้วเกมคู่นี้เป็นไงครับคุณนง
มองแล้วเจ้าบ้านต้องมีเปรียบนะครับในสภาพนักเตะที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
อ๋อโทษทีโทษทีขออนุญาตก่อนที่จะเบรก
อะไร
โจ โจโอจูเนี่ยอยู่คัสตอมอยู่แล้ว
ครับ
ที่ยิงได้ระเบิดยิง สามสี่ ลูกเนี่ยปรากฏว่าเขาย้ายไปอยู่ราชประชาโทษทีโทษทีเขาย้ายเขาย้ายออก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 อ่ะอันนี้คืออันนี้คือคัสตอมล่าสุดกับเรื่องการซื้อขายอ่ะทีนี้มาดูที่ภาพรวม
อ่าฮะ อ๋อย้ายอยู่ราชา อ่าฮะอ่าฮะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกว่าลำพูนนะได้เปรียบเรื่องเป็นสนามเหย้าของตัวเอง
ครับ อืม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 
นะแล้วก็นักเตะ สภาพนักเตะคือสภาพทีมนะ
ครับครับ
ค่อนข้างที่นักเตะที่จะค่อนข้างที่จะดีกว่า
อืม
คัสตอมลาดกระบัง
อืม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 
นะครับในเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เลเวลมันดีกว่า
อ่าโอเคเพราะว่า
นะอยู่ที่จะจูนกันติดเปล่ากับนักเตะใหม่สี่ตัวที่เข้ามา
น่าสนใจเลยแหละ
น่าสนใจ
แฟนบอลถึงคิดว่าน่าจะจับตาเอ้ยน่าน่าจะนับถอยหลังอยากดูเกมคู่นี้เลยแหละ
ฮะ แต่เป็นห่วงว่าอีกคนหนึ่งที่จะมายืนคู่กับทาเลสก็คืออนันต์เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าหายเจ็บหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
จะหายทันไหม
โอเคโอเค
นะฮะ
อ่า
ถ้าไม่งั้นก็คงจะใช้ยืนหน้าเป้าตัวหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เอ๊ะเราจะเป็นโค้ชหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเกมคู่นี้เตะตอนหกโมงเย็นนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ตัวของคัสตอมเองเนี่ยถ้าดูจากผลงานในเลกแรกเนี่ยเกมเยือนมักจะออกเสมอ
ฮะ
อ่าเป็นทีมที่
อ๋อรู้แล้วคุณหนึ่ง
ฮะ
เจ้าแซมต้องยืนคู่กับทาเลส
อ๋อเหรอ่
ใช
เออโอเคโอเค
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดานะเห็นเล่นคู่กันไม่ธรรมดานะ
โอเคโอเค เออโอเคโอเคอ่ะเพราะนั้นนี่ก็คือเกมคู่แรกครับที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้ตอนอ่าสิบแปดนาฬิกาของทีสองนะครับแล้วก็ของโซนเหนือนะ
ฮะ ครับ ครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเกมที่ลำปาง
ลำปาง เอฟ ซี
เตะ สิบเก้านาฬิกายันป้ายเลย
ครับ
นะครับ
เจอกับเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ด
แล้ว นะ อันดับที่สิบห้านะครับ
ครับ
ทีมเยือนเจออันดับห้าจากเอ่อเจ้าบ้าน
ครับ
อ่ะดูแล้วเป็นไงฮะเกมคู่นี้บุกทุบแทง
ดูแล้วไม่น่ารอดครับ ผมว่าม้าดีดแน่
บุก มาดีแน่ใช่ไหม
ม้าดีดแน่นอนชัวร์
เหรอ
ฮะเพราะว่าเสริมมาแต่ละตัวเนี่ย
เอ อ
อย่างบัมบะเอยอะไรเอยที่เราเอ่ยมาข้างต้นเมื่อกี้อ่ะ
อ่าใช่อ่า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 
แล้วนครปฐมในช่วงหลังคุณหนึ่งก็เห็นฟอร์มอยู่
เออเออ
ผมว่าออกไปทางเสมอกับแพ้
อืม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 คือคือของของนครปฐมเนี่ยผมดูจากการเสริมตัวเนี่ยเขาเสริมมาเจ็ดคนนะ
นะ อือ
เออแล้วก็ดูเหมือนว่า
เพื่อความอยู่รอดไง
ไม่แต่เสริมรุกทั้งนั้นอ่ะ ขนาดแฟนบอล
เพื่อความอยู่รอดไง
ขนาดแฟนบอลยังถามในเพจตัวเองอ่ะ
อ่าฮะว่า
ทำไมเสริมแต่เกมรุกไม่ห่วงเกมรับเลยเหรอ
สไตล์มาโน่ไง
<laughs> หรอเหรอ
<laughs>
อะรุกช่างมันรับ
ธงชัยสุกุกีบอกว่าเดี๋ยวเอาเออ
รุกช่างมันรับช่างแม่งเงี้ยเหรอ
เออเอาสไตล์มาโน่ดีกว่า
โอเคโอเค อ่ะอันนั้นก็คือในส่วนของนครปฐมนะครับที่จะต้องเจอกับลำปางนะครับคู่นี้เจอกันมาในนัดแรกเนี่ยลำปาง
ครับ
เอฟ ซี ก็บุกไปชนะ สองหนึ่ง นะ
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่น่า
แล้วนี่ในบ้านจะเหลือเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ไง
ครับ
ลำปางเนี่ยถ้าดูจากภาพรวมนะคุณโหน่งเป็นทีมที่เสมอมากที่สุดในบรรดาทีม top six อ่ะ
ครับ
เขาเสมอถึงแปดเกมอ่ะจากการเล่นในเลกแรกสิบห้าเกมอ่ะ
ฮะ ครับ
เออสิบ สิบเจ็ดเกมอ่ะเอาคุณโหน่ง เนี่ยคือสิ่งที่
แต่ก่อนปิดเลขก็แพ้อย่างเดียวเลยนะ
ไม่ผมถึงพูดไงผมถึงถามโค้ชสวยไปว่าผมว่าปัญหาของคุณน่าจะอยู่ตรงเรื่องของเกมที่คุณไม่ต่อเนื่องไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับล่ะ
<laughs> การจบสกอร์เหรอ อือฮึ
ว่าโมเมนตัมของเกมของทีมมันยังไม่ไม่ไม่ smooth ทั้งทั้งทั้งเก้าสิบนาทีนะครับเขาก็เลยถึงพยายามจะเอา
ใช่ใช่ใช่
สามสี่ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยซึ่งซึ่งน่าจะเอามาช่วยทีมได้เนี่ย
อือฮึ
และอีกอย่างเขาก็บอกว่าเวลาใครมาเล่นเกมที่ลำปางเนี่ย มักจะประเภทแบบหวังแต้มน้อยก็คือขอดึงเสมอ
ใช่ ขอหนึ่งไว้ก่อน
เออนะครับเพราะรู้ว่าเกมรุกของลำปางค่อนข้างหวือหวา
ฮะไม่มากมากไง
อ่า <laughs> นั่นแหละนะเพราะนั้นก็เลยทำให้ลำปางอยู่ดูเสมอมากไปหน่อยอ่ะแต่ที่แน่เกมที่หนองกระทิงวันพรุ่งนี้คุณมองว่าสามแต้มใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่านั้นสองคู่ของทีมโซนเหนือเราวันพรุ่งนี้นี่สามแต้มทั้งสองคู่เลยนะ
ครับ
โอเคอ่ะทีนี้โปรแกรมที่เหลือของเกมวันเสาร์ครับชัยนาทฮอร์นบินดับหกครับเจอกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ที่ในเป็นนักเตะในสีเสื้อเมืองทองกับทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับใช่
แล้วก็ตราด เอฟ ซี ครับจ่าฝูงนะช่วยจะยังคงต่อเนื่องไหมหลังจากที่หลังจากที่เลกแรกเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะฮะเล่นมาทั้งหมดสิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะสิบสามเสมอสี่นะครับพรุ่งนี้เล่นในบ้านด้วย
แต่มัก <laughs> ครับ ผมทายไว้ก่อนเลย
ว่า
น่าช่วยมักจะแผ่วไปแล้วไอ้เลขสอง
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
คอยดูฉลองฉลองเลขสองเนี่ย
เฮ้ย ไม่ไม่แต่พรุ่งนี้เจอบวยนะเจอราชนาวีนะ
ไม่รู้อ่ะเออคอยดูเออ
อ่าเดี๋ยวลองดูลองดูใช่ไหมอ่าโอเคส่วนอีกคู่หนึ่งครับแกรนดามารนองยูไนเต็ดพบกับเกษตรศาสตร์ที่ดูเหมือนว่าจะปล่อยนักเตะไปหลายคนเหมือนกัน
ครับ
อ่ะอันนี้คือในส่วนของ
ของวันเสาร์
วันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์สามทีมโซนเหนือเริ่มจากสุโขทัย
สุโขทัยปะทะไปเยือนนะครับไปอุทัย
ไปเยือนไปเยือนไปเยือนขอนแก่น
เออขอขอนแก่นเอฟซีโทษที
อ่า ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
โทษทีโทษที
อ่าดูแล้วไหวไหม
ขอนแก่น เอฟซี
ก่อนก่อนที่คุณจะพูดไหวไหมผมให้ข้อมูลนิดนึง
อ่าฮะ
ขอนแก่นเนี่ย เท่าที่ดูแล้วนะ
อ่าฮะ
เสริมนักเตะจากเยาวชนของบุรีรัมย์เพราะเขาเป็นเครือข่ายกันไง
ครับ
แล้วที่น่าสนใจ เขาได้ชูราป้าจากลำพูนไปอยู่ด้วย
ครับ
อ่านะครับแล้วก็มีทางด้านของคาร์ลอสดาเมียน ปูเอนเตสที่เคยเล่นให้กับแกอาราดัมเอ่อที่กับเล่นกับระนองในเลกแรกเนี่ย
ครับ
ไปยืนเป็นกองกลางให้ อ่าในขณะที่สุโขทัยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้นักเตะก็เสริมมาประมาณนั้นอยู่แล้วที่เราคุยกันไปอ่ะถ้ามองภาพรวมแล้วเป็นยังไง
ฮะ ผมว่าบุกอัด
บุกอัดเลยเหรอ
ฮะบุกอัดคาบ้าน
ชูรป้าก็เอาไม่อยู่เหรอ
ชุลป้าไม่สมบูรณ์นะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้สมบูรณ์เปล่า
เออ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 
ตอนอยู่ลำพูนเนี่ยลักษณะการเดินยังไม่เต็มเท้าเลย
เออ
ตอนไปเนี่ย
เออคือเกมเกมแรกคู่นี้เนี่ยสุโขทัย
จะได้ลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สุโขทัยชนะ สามสอง
ครับ
ไม่แต่เห็นซ้อมนะผมดูจากภาพแล้วเหมือนซ้อมอยู่แต่แค่ซ้อมใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะขอนแก่นก็ต้องดูแล้วครับว่าจะไหวไหมแต่ที่น่าสนใจครับขอนแก่นเนี่ย ถ้าเล่นนอกบ้านกับในบ้านถ้าเทียบกันนะในเลขแรกเนี่ยเขามักจะเน้นในบ้านนะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นสุโขทัยอาจจะเหนื่อยกว่านิดอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ยังน่าจะได้สามแต้มอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคอ่ะก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าสุโขทัยก็ต้องห้ามพลาด
ครับ
เพราะว่าถ้าพลาดเนี่ย
มีคน
<laughs> รอ
รอฮะ
รอเสียบ
ฮะรอเสียบข้างหลังอยู่
เอ่อถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ต้องขึ้นโดยอัตโนมัติ
ฮะ ครับ
ถูกไหมอย่างน้อยก็อันดับสอง
ครับ หวังไว้หลายทีมนะคนที่จะแซงเป็นที่สองเนี่ย
เอ อ รอเสียบเนี่ยใช่ไหม
รอเสียบเนี่ย
โอ้โหไอ้พวกชอบเสียบเยอะเนาะ
ครับ
อ่ะ <laughs> ทีนี้มาที่แพร่ครับที่เราตั้งเป็นประเด็นคำถามคุยกัน
คำถามในรายการนี้ก็คือแพร่กับอุดร
อ่า คุณมองยังไงเพราะว่าอุดรอยู่อันดับสามแพร่อยู่อันดับเจ็ด แต่อุดรชั่วโมงนี้
ผมบอกตรงนะ
ไหวไหม
นักเตะอุดรอ่ะย้ายออกหลายตัวนะ
ถูกต้องและตัวดีนะด้วย
เพราะฉะนั้น คุณหนึ่งจิ๊กซอว์มันหายไปไงฟันเฟืองต่างๆมัน
อื ม
ระบบล้วนแน่นอน
ก็คุณไปดูหน้าเพจของอุดรดิตอนนี้ประกาศตัวนักเตะอุดร นักเตะอุดรที่ขึ้นทะเบียนเล่นให้กับสโมสรอุดรธานีเนี่ย
อ่าฮะ
ห้าหกตัว แสดงว่าตัวหลักออกไปเกือบเสี่ยงอ่ะ โอเคครับสิบนาทีเพิ่งเวลาอยู่ครับ
ผมบอกเลย งานงานนี้โดนถล่มเละ
<laughs> เหรอ
แพ้ยิ่งเสริมตัวดีๆทั้งนั้นใช่ไหม
อืมไม่คือคือคือตัว
หนึ่งในนั้นต้องเป็นยูกิบัมบะ
เออ <laughs> เออโอเคคือไม่ใช่ไม่ใช่ยูกินั่นอยู่ลำปาง
ยิงแน่นอนเฮ้ยไอ้ <laughs> ลำปาง
อ่ะ อ่ะ
แสดงคุณยังไม่หลับ
ยังยังยัง
เออ
อ่ะแพร่เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่แต่แพร่เนี่ยมันคือผมเชื่อว่า เมฆหมอกก็ผ่านไปแล้วนะความชัดเจนของการทำทีมก็แสดงให้แฟนบอลได้เห็นแล้วนะทั้งเรื่องของการประกาศแต่งตั้งโค้ชแป๊ะอย่างเป็นทางการไม่ต้องไปหาคนอื่นแล้วล่ะ
ใช่ ใช่
พูดง่ายๆอย่างนั้นเถอะเนาะแล้วก็รวมไปถึงนักเตะที่เข้ามาก็เสริมแบบที่เรียกว่าโอ้โหไม่คิดว่าไม่คิดว่าแพร่จะเสริมขนาดนี้อ่ะ
ได้ลุ้นอ่ะเสริมได้ลุ้นอ่ะ คุณหนึ่งเม่งบอกที่คุณว่าตอนนี้มันย้ายไปอยู่ฝั่งอุดรไง
<laughs> โอเค
นึกออกไหม
โอเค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 อ่ะ
เออ คู่นี้ผมทายสกอร์เลยแล้วกัน
เอาเลยเหรอเอาเอาว่ามา
เออ อย่างน้อยสามเม็ดขึ้น
โอ้โหเหรอ
ใช่อย่างน้อยสามเม็ดขึ้น
อ่าโอเคโอเค
ปัญหาภายในทีมมันเยอะอุดรอ่ะ
เออนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะอย่างที่เรารู้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเก้านัดที่ไม่ชนะใครของแพร่ตั้งแต่เลขที่แล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกอาจจะถูกปิดแล้วนะ
ส่งท้ายใน ใช่
เลขสองสตาร์ทมานี่สามแต้มเลยใช่ไหม
ครับตบเลย
โอเคโอเคไกด์ไกด์สบายใจนะ อ่ะแต่นัดแรกคู่นี้เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แล้วเกมนั้น
ไม่เกี่ยวนั่นแรกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เกมนั้น
ครับ
อาสารเพลงมาไล่โดนไล่ออก อันนั้นคืออันนั้นคือเลขแรก
และอีก เออเลขแรกอาสารโดนไล่ออก
<laughs> นี่คนละเลข
แถมแถมยังนักเตะอุดรยังฟูลทีมอยู่ตอนนั้น
เออโอเคโอเคโอเคอ่าโอเค
ใช่ไหม แต่ตอนนี้นักเตะอุดร
ไม่ เหลือแล้วไง
ไม่มีเหลือนะฮะ
อ่าโอเคโอเค อ่ะ
อ่ะ
ทีนี้มาที่อีกคู่หนึ่งเชียงใหม่ เอฟ ซี
ครับ
เตะ สิบเก้านาฬิกาเจอ
แมวเหมียวล้านนา
<laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้ไอเห็นไอไอน้องเรามันพูดไงไอไอจิรวัตรวันดีไง
พยัคฆ์ เอาจริงเหรอ เออไกลๆบอกแพ้ยอกโอเคน้องพี่จัดไป
<laughs> อ่าพยัคฆ์ล้านนานะครับเชียงใหม่เอฟซี
พยัคฆ์ล้านนาเจอทีมเพื่อน
ทีมน้อง
<laughs> ทีมพี่ทีมน้อง
ต้องเป็นทีมพี่ดิราชประชาเกิดก่อนนะ
เออเออใช่ใช่ราชประชา
ราชประชา เอฟ ซี นะครับ
อ่ะ จะไหวไหมเนี่ย
ก็
จะเล่นกันแบบไหน
คงจะเล่นกันแบบประคองผมดูแล้วนะ
ไม่ เกมแรกเนี่ยเชียงใหม่ เอฟ ซี บุกไปชนะถึง สามศูนย์ปิดปากไอ้พวกวิจารณ์ว่าไม่เอาจริง
ก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้นี่ราชประชายังอยู่ครึ่งบนตารางอยู่ไง
<laughs> มันเกม
ยังไม่ได้อยู่ท้ายแบบนี้ไง
นั่นมันเกมที่สองของฤดูกาลด้วย
เออ
เออเอออ่ะอ่ะ
ใช่ไหมผมดูแล้วอาจจะเล่นแบบประคองหรืออาจจะปล่อยเลยก็ได้
เออ <laughs> ใครเดี๋ยวใครปล่อยใคร
ไม่รู้อ่ะผม ใช่ไหม เอฟ ซี ต้องปล่อยดิ
ไอ้ยะ
ใช่ไหม เอฟ ซี อาจจะต้องปล่อยให้
คุณโหน่งเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าว
โอ้ย
คุณอย่าลืมอย่างหล่นชั้นไปทีสามนะค่าใช้จ่ายขึ้นมาทีสองก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าคุณจะลดค่าเพดานเพดานเงินตรงนี้ลงโดยให้ราชประชาตกชั้น
อืม
ก็ได้
ไม่ไม่งั้นเขาไม่คงคงไม่ดึงนักเตะหลายคนกลับไปเล่นให้กับราชประชาหรอก
ก็เพื่อให้อยู่ไง นี่ผมว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะ
โอเคโอเคงั้นดูแล้วเจ้าเหรอ
ถึง แม้เล่นจริงนะ
เออเออ
ศักยภาพอาจจะสู้ราชประชาตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ไม่คือคือคุณอย่าลืมนะว่า ตัวต่างชาติเขายังอยู่ครบนะเชียงใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
อย่างเซย่าเองซึ่งก็ช่วยทีมได้เยอะในช่วงปลายเลกเออเซย่าเนี่ยก็ช่วยทีมได้เยอะนะ
เซยะเซยะ ถ้าไม่เซไม่ยอมยะ
<laughs> ไอ้บ้า
<laughs>
เอ่อช่วงท้ายของเลกแรกเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยทีมได้เยอะไง
ใช่
อ่ะ
องค์คลาสสิก
ก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาของอะไรนะเซไม่แยะเนี่ยนะครับ <laughs> ก็น่าจะ
โคตรดีอ่ะโคตรดีอ่ะ ครับ เซยะ
ช่วยได้ดีไง
อ่าฮะ
ไม่มองอย่างนั้นเหรอ
แล้วนักเตะน้องเขาปิ้งด้วย
อ๋อเออเนี่ยคนที่ผมอยากเห็นมากๆเลย
อ่านะ
อยากกรุณาช่วยเข้าไปถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ดะเออใช่ใช่ใช่ไหม เอฟซีมันเตะวันอาทิตย์
เออนะเออโอเคโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ออกเจ้าเหรอ เจ้าหรือเจ๊ย
ถ้าเล่นจริงๆนะผมให้เชียงใหม่
เร็ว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 
เอฟ ซี ชนะ สองศูนย์
มาสองศูนย์นะอ่าโอเคโอเค
อ่าถึงแม้ในเลขแรกจะยิง สามศูนย์ เนี่ยผมแต่เลขนี้ผมให้สองศูนย์
เออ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  ไม่คือเชียงใหม่ เอฟ ซี ก่อนปิดเลกก็เขาก็ทำผลงานได้ดีเล่นในบ้านสองเกมติดนี่ก็ชนะ
อือฮึ
หนึ่งศูนย์ ทั้งสองเกม
อือฮึ
อ่ะเพราะฉะนั้นผมว่าอ่ะอย่างน้อยเล่นในบ้านนะ
ใช่
ศักดิ์ศรีของทีมแต่เชียงใหม่เอฟ
เอาใจแฟนบอลนิดนึง
ซี เตะเจ็ดร้อยปีนะครับ
เจ็ดร้อยปีครับ
นะครับไม่ไปใช้ที่สนามเทศบาลแล้วนะ
จนจบฤดูกาลนะครับ
โอเคเข้าใจตามนี้นะครับแฟนบอลนะครับอ่ะทีนี้มาที่อีกคู่หนึ่งครับของเกมในวันอาทิตย์นะครับก็เป็นเมืองกาญจน์พบระยอง
ครับ
เอฟ ซี โฟกัสอยู่ที่เมืองกาญจน์ <laughs> จะจะไหวไหมนะครับเปลี่ยนแปลงทีมเยอะ
<coughs> นักเตะเก่าๆเหลือกี่ตัว
ดูไม่ไม่ไม่ละเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยนะครับเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะแล้วก็แต่ไอ้พวกพวกอย่างอัสซัมเซา
ฮะ ย้ายไหม
เฮสยังอยู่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 
ไคออนไปแล้วไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกบไซเบอร์ยังอยู่ด้วย
เหรอ
<laughs> กบไซเบอร์ยังอยู่กบไซเบอร์อยู่เพราะเป็นคนเพราะเป็นคนเมืองกาญใช่ใช่
อ๋อ อ๋อไม่ไม่อันนี้บ้านเกิดไง บ้านเกิดไง
อ่านะแต่ทีนี้ที่น่าสนใจคืออย่างนี้ไง
ครับ
ระยอง ผมอยากผมอยากเห็นการไปเป็นผู้ช่วยของน้องเรา
อ่าฮะเจ้าหนุ่ม
อานนท์
เจ้าหนุ่มอานนท์บรรดาศักดิ์
ไปเป็นผู้ช่วยมาซามิทากิ
ครับ
ของระยอง
ครับ
อ่าอันนี้น่าสนใจเป็นเป็น moment ที่น่าสนใจนะ
ครับ
อ่าวันพรุ่งนี้เอ้ยวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะอันนี้คือโปรแกรมของ
ที่สอง
ที สองนะครับสำหรับการกลับมาทีนี้มาที่
ครับ
ที สาม ครับ